คุณแม่ฮะ วันนี้โอ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยนะคุณแม่ นอนเลยวันนี้เมื่อคืนนี้โดน แมวดำกัดผมง่วงนอนเลยเนี่ยวันนี้อ่ะแม่
ก๊อกเฟรม มันอันนี้วะ
นอนที่นอนคุณแม่ก็แสนนุ่มนุ่ม
ชอบ
นอนสบายสบายนะคุณแม่โอ้แมวนี่นอนกลางวันเนาะกลางคืนก็นอนนะผมเนี่ย
ท่านอนของมันแปลกมาก
กลางคืนก็นอนกลางวันก็นอน นอนได้ทั้งวันนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนะแม่นะ
ครับผม
นี่ที่นอนใหม่ผมเนี่ยโอ้ยใส่อะไรก็เดิมแม่วันนี้แม่ถูห้องนะเนี่ยวันนี้
แก้วพันยูคืออะไรหรอ กบอะ
ตอนแรกก็นอนในที่นอนดีๆแล้วมานอนในกล่องตรงเนี้ยแม่ให้นอนในกล่อง
โอใช่ไหม พันยูคือโอใช่ไหมแม่
ครับ
เฮ้ย
พันยูคือโอใช่ไหม
นอนในที่นอนก็ไม่ได้เนี่ยต้องนอนในกล่องนะแม่
ครับ ที่นอนใหม่ชอบ
ที่นอนใหม่ของหนูนะเนี่ยอุ
ที่นอนใหม่เหรอ นอ้นสบายไหม
ย ที่นอนแม่เก็บหมดแล้ววันนี้แม่ถูห้อง
ฮะ ที่นอนใหม่สบายไหม
สะอาดเรียบร้อยเลยหนูไม่มีที่นอนเลยเนี่ย
กินเบียร์ก็เลยกันเลยนะ
ที่นอนใหม่สบายไหมนะโชค
จะมาถ่ายหนูทำไมหนูอยากนอนเนี่ยแม่หนูนอนไม่หลับเลยแม
เบียร์แล้วก็เลยเกาหลี่นะ
ง่วงนอนมากเลยครับ
ไม่โอเค
แม่
เอากินเรื่องนี้ก่อน
โอ้หิวแล้วแม่อุ้ย แม่ไม่ให้หนูกินหนูมานอนต่อเลยนะเนี่ย
โชค
คุณแม่ครับ
กล่องนิดเดียวนำโชคนอนเต็มกล่องเลย
ก็ผมก็หิว
โอ้วันนี้พี่ปันมาจากโรงเรียนแล้ว
แย่งกล่องใส่ของคุณแม่ไปนอนแล้ว
วันนี้จะทำกับข้าวให้พี่ปันกินด้วยนะคุณแม่นะครับ ผมก็ทำไม่เป็นหรอก คุณแม่คนสวยทำกับข้าวให้หนูกินด้วยนะครับ หนูไม่ทำหรอกแม่หนูกิน อาหารเม็ดกับ
โชคกา
อาหารเปียก นะคุณแม่นะ
นะคะ ที่นอนใหม่นำโชค
พี่ปันสุดหล่อวันนี้เลิกไว มานอนกับหนูแต่หนูไม่ให้นอนหรอกที่หนูนอนมันเล็ก นะแม่นะครับ
หน้าตา จืด
พี่ปันวันนี้มีการบ้านไหมครับพี่ปัน หนูก็อยากช่วยพี่ปันนะครับการบ้านแต่หนูทำไม่เป็นหรอกนะหนูดูเฉยๆนะครับ
หลับแล้วที่นอนใหม่
พี่ปัน มาก็เล่นแต่เกมนะครับพี่ แต่หนูก็นอนดูหนูนั่นแหละนอนดูพี่นั่นแหละพี่ปัน ตอนไหนกินข้าวก็ ปลุกหนูด้วยนะครับคุณแม่ หนูก็หิวข้าวนะหนูนอน เหนื่อยมาเนี่ยแหละหนูนอนทั้งวันทั้งคืนหนูก็เหนื่อยหนูกินจนหนู อ้วนแล้วเนี่ย ที่นอนก็เล็กไปหมดเลย อยากให้คุณแม่เปลี่ยนที่นอนให้หนูใหม่นะครับเนี่ยหรือว่าปูที่นอนให้หนูนอนด้วยนะครับ พูดไปพูดมา โอ้ยก็หิวข้าวคือกันนะเนี่ย พี่ปันวันนี้ไม่ได้หาหน่อไม้เลยวันนี้น่ะ มันแฉะฝนตกทั้งวันเลยพายุเข้านะครับช่วงนี้
โนรู
พายุโนรูโนอะไรก็ไม่รู้เลยนะเนี่ยฝนตก น้ำท่วมหมดเลยครับ เลยต้องนอนอยู่ในห้องนี้ไปไหนไม่ได้เลยไปเที่ยวตรงไหนก็ไม่ได้เลยนะครับ รอฝนหยุดตกก่อนแล้วค่อยออกไปเที่ยวนะคุณแม่กับคุณพี่ปานนะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วย